ในกล่องมียังไงเนี่ย ส้มผัก มา เที่ยงแล้วกินข้าวนำกันด้วยครับพี่น้องครับ หลังจากที่มื้อเช้านี่ อ่าห่อข้าวสารมาแต่บ้านแล้วก็มา เอามาแช่ไว้นะครับพี่น้องเอามาแช่หรือว่ามาไว้แล้วก็ แล้วก็สิ นึ่งตอนเที่ยง ใส่แล้วไปเอาจานซะก่อน เอานี่ละใส่นี่ละมา เนี่ย ส้มผัก ข้าวเหนียว จัดไป ปาดอายทวนๆ สวัสดีครับสำบายดีครับพี่น้องครับมื้อนี้เขยไทยสะไผ่ลาวครับพี่น้องกินข้าวยามเที่ยงบรรยากาศมองเฮ็ดงานคือเก่าครับพี่น้องครับแนวกินก็สิมีปิ้งปลาหลดครับพี่น้องเอ๋ย ส้มผัก <laughs> ปลาแดกปลาแดกย่างไฟ มากินข้าวนำบ่าวบูครับพี่น้องครับนี่ข้าวเหนียวหนึ่งเองได้เนี่ยอย่างจูใจเลยมื้อนี้ ฮ้อนๆมาลุยก่อนจำปลาแดกตอนก่อน เพื่อเป็นการ เรียกน้ำย่อย อืม ปลาหลดแห้ง ย่างไฟฮ้อนๆ โอ้ มีไข่เลยหนึ่งมันเต็มท้องเลย มา ผมพัก แสบบ่แสบลองมึง โอ้ คักอยู่เด้อ อันนี้กับปลาแดกย่างไฟ อือหือเขาคอนห้อย ลองไปหาเบิ่งแล้วพี่น้องปลาหลดเนี่ย ย่างไฟหอมๆอุ้ย แซ่บเป็นนาย คือสิเบิดอะไรบ้างเนี่ย ส่งพัก บ้า เดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดในกองเขาเนี่ย รักษาไออุ่นความหอมมันไว้พี่น้องครับ มา สดน้ำกัน อืม นัวนัวสมสมสักหน่อย จีกตอนปลาแดกมันเงาเนี่ย ปลาแดกปลาเค็งนี่เนี่ย ปลารสแห้ง บ้า แมงวันครับปลาแดกมันคือ ถือกิ้งกันดีแท้ ฮ้อน ข้าวเหนียวฮ้อน มีกลาง ระวังกลางคากก็ อืม เบิดไปเครื่องนึงเลยนะเนี่ย พอสิบอกกินนะเนี่ย ฮอน แมงวัน แซ่บแห้งอิ่มคักพี่น้องเอ้ย หอม ปลาแดกอย่างไฟพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากพี่น้องเอ้ย ปลาลดแห้งผู้ใดมักปลาลดแห้งครับพี่น้องพี่น้องครับอย่างไฟหอมหอมพี่น้อง แซ่บหลาย ถือว่า คลิปนี้บ้าบงกับอิ่มแล้วพี่ครับพี่น้องครับอิ่มเขาอิ่มน้ำตอนนี้ก็จะเป็นเวลาไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วครับพี่น้องครับบ่ายโมงแล้ว อำลาพาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้ครับพี่น้องครับฝากบ้าบูใบในอ้อมอกอ้อมใจเลยนะครับพี่น้องครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจครับพี่น้องครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ สวัสดีครับสบายดีครับพี่น้องทุกท่าน